สวัสดีครับ อยู่กับการสอนใช้งาน indicator กันอีกแล้วนะครับ ในรอบนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้เนาะเราก็จะมาสอนใช้งาน BM CRYPTO นะครับ ซึ่ง BM CRYPTO คือ indicator อะไรนะครับ คือ indicator ที่เอาไว้ใช้เทรดกับคริปโตโดยเฉพาะนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเนาะใช้งานยังไงนะครับ ตัว BM CRYPTO เนาะมันจะสมมุติว่าเราเปิดมาแล้วใช่ไหมครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหเหมือน Alpha A Pro 2.0 เลย แต่ว่าโหดกว่าอีกก็คือมีทั้ง buy มีทั้ง sell อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค ก็จะเห็นดอกจันเนาะดอกจันตรงนี้นะครับผม ดอกจันตรงนี้เปรียบเสมือนว่าตอนนี้กำลังเป็นเทรนขาลงอยู่นะครับ หรือก็คือถ้าดูจาก time frame M15 เนาะมันคือเส้น trend line นั่นแหละครับ มันคือเส้น trend line ก็เดี๋ยวผมตีให้ดูเนาะ นี่นะครับ ลองสังเกตดูนะ มันคือเส้น trend line นั่นเองครับ ว่าตอนนี้เป็นขาลงอยู่ ส่วนเราจะรู้ได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับ ให้เราดู ตัวเส้นนะครับ ทุกคน วิธีการเทรดง่ายๆนะครับ ทุกคนเห็นเส้นนี้ไหมครับ เดี๋ยวนะผม backtest ให้ดู back replay ตรงนี้ด้วยกันนะครับ โอเค นี่ครับ ทุกคนเห็นเส้นนี้ไหมครับ เส้นตรงกลาง เส้นนี้นะครับ เป็นเส้นบ่งบอกสำคัญมากๆนะครับผมในการเล่นคริปโตเนาะว่า มันจะไปทางไหนนะครับ แล้วเส้น 2 เส้น 3 เส้นม่วงๆอะครับ เส้นม่วงๆเนาะ ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เส้นม่วงๆก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ว่ามันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็คือเส้น money line นั่นแหละครับผม เส้น money line กับเส้น EMA เส้น EMA ที่เขาจะเน้นแบบ Bitcoin โดยเฉพาะนะครับ โอเค ถ้ามันอยู่ล่างเส้น EMA นะครับผม แล้วมันขึ้นไปบนเส้น EMA ไม่ได้ แสดงว่าตอนนั้น Bitcoin กำลังเป็นขาลงอยู่นะครับ เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ถ้ามันอยู่ล่างเส้น EMA อย่างนี้ แสดงว่า Bitcoin มันยังขึ้นไปไม่ได้ แต่ถ้ามันอยู่เหนือเส้น EMA แสดงว่า Bitcoin นะครับผมเป็นขาขึ้น เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้เนาะวิธีการเล่น ก็ดูจากเส้น EMA นะครับผมง่ายๆ ถ้ามันทะลุเส้น EMA นะครับผม มาลงเส้นข้างล่างก็คือเส้นสีม่วง เป็นแบบเดียวกันเลยครับกับ Alpha AI นะครับผม Alpha AI Pro 1.0 ก็คือเส้น Confirm Order เส้น Confirm Order เหมือนกัน ใช้ได้กับกราฟที่ไม่แรงนะทุกคน กราฟไม่แรง เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะครับว่าผมว่าเห็นไหมโดนเส้นปึ้งแล้วมันลงมานะครับผม พอขึ้นไปใช่ไหมครับอยู่เส้น EMA กลับขึ้นไปก็โดนทุบลงมาอีกนะครับเนี่ยเห็นปะ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่พอกราฟเริ่มแรงทุกคนสังเกตไหมว่าเวลากราฟเริ่มแรงเห็นปะครับว่าเอาไม่อยู่นะ ก็ให้ดูจากเส้น EMA เป็นหลักนะครับ ดูเส้น EMA เป็นหลัก ส่วน3ตัวนี้แนะนำว่าให้ดูเป็นรองนะครับผมดูเป็นรองที่2นี่นี่กราฟแรงแล้วกราฟแรงแล้วเนี่ยตอนบิตคอยวิ่งแรงครับ เห็นปะเนี่ยลงไปปึ้งนะครับ ขึ้นมาปึ้งนะ ขึ้นมาโดนเส้นข้างบนแล้วก็ลงตบมาเส้นข้างล่างครับผมเป็น sideway ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหภาคแบบมันมากไม่ใช่ นี่แหละครับผมก็คือการใช้งาน BM Crypto นะครับ ส่วนสัญญาณ Buy Sell นะ ก็หลักการทำงานมันนะผมก็คือ ถ้ามันโดนเส้นข้างล่างกับเส้นข้างบนนะครับ ให้สามารถกด sell กด buy ได้เลยนะครับ เล่นแนะนำว่าเป็นเล่นสั้นนะทุกคนเป็นเล่นสั้นนะ อย่าเล่นยาวนะ ถ้าเล่นยาวอ่ะ ผมจะแนะนำอย่างนี้ว่าให้ดู time frame พวก H4 เป็นหลัก ถ้าเล่นยาวนะ ใครอยากถือระยะยาว H4 เป็นหลัก แต่ H4 อ่ะ ใช้ผมมองว่าใช้ได้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เนี่ย ถ้าจากที่ทุกคนดูนะเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันลงไปใช่ไหม แล้วมัน เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันทุบลงมายาวนะครับ แต่มันมีโอกาสผันผวนอย่างนี้ ทุกคนเห็นไหม จู่ๆอ่ะ มันต้องขึ้นไปตรงนี้ก่อนใช่ไหม แล้วมันค่อยทุบลง แต่นี่มันทุบลงมาเลยนะผม อยู่ข้างล่างเส้น EMA แล้วจุดเข้านะครับ จุดเข้าเราหายากมากในการ sniper ไม่เหมาะกับการ sniper นะครับ ถ้าใช้ H4 การ sniper จะเหมาะกับ M15 M5 แล้วก็ M30 เท่านั้นนะครับสำหรับการ sniper นะ เพราะว่าเนี่ยเราเห็นใช่ไหมตรงเนี้ย แล้วมันแค่กี่จุดเองอะข้างบนนะครับ ข้างบนเส้นนี้เนาะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ100จุดอ่ะ100จุด หรือถ้าเป็นบิตคอยน์มันมีเป็นหมื่นก็ประมาณหมื่นจุด แค่นั้นแหละครับ แล้วเราก็กินลงมานะครับ กินลงมาถึงเส้นนี้อ่ะอย่างผมเนาะจะตั้งออเดอร์ตรงนี้ไว้อ่ะสมมุติว่ามันมาถึงตรงนี้นะครับ โอเค เอา SL สัก300แล้วก็ลงมาประมาณตรงนี้ก็ได้ จะได้ไม่หนักมากนะครับ ไปแล้ว ไปแล้ว นี่ครับ TP เรียบร้อยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ วิธีการใช้งาน BM Crypto นะครับ โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ เอ้ย เดี๋ยวผมลืมอีกอย่างหนึ่งคลิปนี้อาจจะยาวหน่อย แต่ว่าฟังแล้วคุ้มนะครับ ฟังแล้วคุ้มนะ BM Crypto มีการตั้งค่านะครับ มีการตั้งค่า ซึ่งการตั้งค่าเราสามารถเอาเส้นBB Squat กับ Low Sideway ออกได้นะครับ แล้วก็ปรับได้นะว่าเราอยากเล่น SSL Hybrid หรือว่าเล่น Hybrid กับ Super Trend SSL QQE แล้วก็ Wave นะครับผม ก็ Elliott Wave มาแหละ อันนี้ก็จะเป็น Super Trend แล้วก็อะไรนะ เดี๋ยวผมปรับให้ดูดีกว่า ปรับเป็นเทรนใหญ่ๆให้ดูเนาะ แล้วก็ ผมเปิดให้หมดเลยนะ ให้ทุกคนเห็นนะครับ เพราะว่าพวกนี้เอาจริงผมก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะ ในการเล่นนะครับ ในการเล่น BM Crypto เนาะ นี่ผมเปิดให้หมดเลย ตุ๊บ โอ้โห เปิดหมดแล้วแบบ <laughs> ตาสว่างเลยนะครับ เอาไป default อะไรดีแล้ว เอาจริง <laughs> โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ BM Crypto นะครับ ทุกคนลองไปหาเล่นกันได้นะ ผมลองกดดูได้นะว่า มีอะไรบ้างนะ แล้วเนี่ยผมกด wave เนาะ remove remove แล้วกดโอเคดู แล้วการใช้งานของ BM Crypto นะครับผม มันเป็นยังไงเนาะ นี่ อันนี้ก็อาจจะมีแบบ wave เป็นคลื่นนะครับผม เป็นคลื่น คลื่นผมดูทรงน่าจะเหมาะกับ H4 นะ ถ้าคลื่นนะครับ โอ้ H4 ใช่ครับ ขึ้นน่าจะเหมาะกับ H4 ออเดอร์มาช้าแต่มาชัวร์ครับ มาช้าแต่มาชัวร์ ขึ้น H4 นะ ถ้าเล่นเป็น Elliott Wave นะครับ กินยาวได้ แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ามันขึ้นแล้วมันจะขึ้นยังไงนะครับ โอ้โห นี่เป็นหมื่นจุดเลยอะเล่นได้หมื่นจุดเลยอะ แต่ละจุดนะครับ โอเค ก็ น่าจะแนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้นะผมอาจจะได้สรุปไม่มาก แต่ว่า ปรับเป็นค่า default แล้วเล่นตามที่ผมบอกเมื่อคลิปข้างต้นนะครับผมก็จะเป็นการเล่นคริปโตที่มีประสิทธิภาพแล้วนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ยาวหน่อย แต่ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ